หลวงพ่อมัก วัดเขาเล็กรางสะเดา ท่านได้ปลุกเสกปลาทองมาเป็นเครื่องราง ลักษณะตัวอ้วนท้องป่องมีพลังด้านโภคทรัพย์อย่างแรง ไว้สำหรับการค้าขายเรียกคน เรียกลาภและนำโชค ปลาทองเป็นสัตว์มงคลที่สวยงาม และเป็นมงคลในตัว เพราะว่าเป็นสีทอง สีทองไม่ว่าชนชาติใดก็ชอบสีทอง ปลาทองขยายพันธุ์โดยการออกไข่ครั้งละมากๆ พอไข่สุกก็กลายเป็นลูกปลาเต็มหมดก็หมายถึงทองคำมากมาย พุทธคุณปลาทองดูดทรัพย์โชคลาภดี หลวงพ่อมัก ผู้ใดมีปลาทองดูดทรัพย์พกไว้ติดตัว จะนำโชคลาภเงินทอง ความเป็นสิริมงคล และยังเมตตามหานิยมอีกด้วย หลวงพ่อมักยังปลุกเสกให้มีอานุภาพในด้านปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง ยังช่วยขจัดสิ่งที่เป็นอัปมงคลและภูตผีปีศาจต่างๆ เพิ่มอำนาจวาสนาบารมีแก่ผู้พบเห็น ตามหลักสิริมงคลแห่งนักษัตริย์รูปปลาทองเป็นสัตว์มงคลที่ถูกโฉลกกับทุกนักษัตริย์ เหมาะกับการใช้เสริมดวงให้แก่ทุกราศีนักษัตริย์ ไว้แก้ปีชงหรือเสริมดวงได้เป็นอย่างดี